เอาสวัสดีครับอ้าวสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีม่วงสวัสดีสวัสดีฟ้าสวัสดีชมพูเฮ้ยชมพู ม่วงฟ้า เฮ้ย บอทหรือเปล่า มึงเป็นบอทหรือเปล่ามึงบอทหรือคนอ่ะ ยืนนิ่งเชียว ฮะเฮ้ยคนเว้ย คนคนอยู่ไม่ใช่บอทเออชุดชุดชุด ชุดชุดชุดซื้ออยู่ชุดซื้อชุดซื้อหรือชุดฟรี ชุดฟรีหรือชุดซื้อ อ่ะไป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 เพื่อนเพื่อนไป ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันชมพูระวัง ตามตูดมาตามตูดมา ตามมาชมพูตามมาตามมาเลย ตามมาเร็ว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  อย่าให้กูโดดเดี่ยว มาเร็วเร็ว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่น เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วม่วงล้มแล้วเชี่ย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  สัตว์เอ้ย กูเชี่ย มันจะฟันกูแล้ว เชี่ย มันจะฟันกูแล้วเชี่ยเชี่ย มึงไปเอาไอ้วอลมันยังไงเนี่ย มึง อีกสองตัวอีกสองตัว มึงออกมาดิมึงออกมามึงออกมา มึงออกมาเลยมึงออกมา มึงออกมา มึงออกมาออกมา ออกมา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  เชี่ยมึงจะฟันกูใช่ไหมมึงจะฟันกูใช่ไหมไอ้สัตว์ล้มไปมึงตาย ตายไปตายไปตายไป ไอ้สัตว์ แม่งจะฟันกูเชี่ย เอะอะฟันเอะอะฟันมึง อ่ะ แม่งเงินก็น้อย
ขอของหน่อย
ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย เชี่ย ได้เกาะไม่ได้ไอวอล เอาไม่เอาเกาะก่อนเอาเกาะก่อน ไอ้น้อยก็แบบ ยิงเลือดไม่ลดไม่ลดเยอะ เข้าใจไหม ไปไปไปด้วยกันนะไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไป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  go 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 ชมพูระวังชมพูระวัง ระวังระวังระวัง ออกมาไหมอ่ะมึงออกมาตรงนี้ไหมนู่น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  นู่นมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ม่วงระวังม่วง ม่วงระวัง ม่วงม่วงระวังม่วง มันจะลอยหรือเปล่าลอยหลังกลัวเหรอตัว มันลอยหลังม่วง ฆ่ามัน ตาย ตายกูกูเปิดเกมให้ละ กูเปิดเกมให้แล้วฟ้ามึงมาทำเหี้ยอะไรนี้ มึงก็ไม่เข้าไปช่วยเพื่อน ไอ้ฟ้า เหลือตัวเดียวมึงก็เข้าไปนู่นมึงจะมายืดโอ้โหมึงจะมาแคมป์มาดักอะไรแถวนี้ ปืนก็ไม่ใช่ปืนสไนด้วยไอ้เหี้ย หรือปืนสไนเออเออสไนอยู่สไนอยู่สไนสไนสองสอง ต้องยิงหัวเท่านั้นถึงจะตาย ยิงอย่างอื่นไม่ตาย ติดเกาะ จุดสองสอง
ขอของหน่อย
นั่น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  ม่วงสู้สู้ม่วงสู้สู้ม่วง สัตว์เอ้ยเขาไปซอยหมู่พุ่น โอ้ยหนึ่งหนึ่ง สู้เขาได้ไหมน่ะหนึ่งหนึ่งนั่น ชมพู ไป ไปไปไป มันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมน่ะ อยู่ฝั่งตรงข้าม เอา ไปเอาหาเมนแล่นออกพิษทางดิเอา เอามา สิสู้เขาได้บ่น่ะ สู้เขาได้บ่ มีแต่ปืนแบบอือหือสู้เขาได้บ่น่ะ โอ้ยเก่งยิงหัว เก่งเก่ง เก่งด้วยยิงหัวน่ะ เออเอาลูกซองเอาลูกซอง สองป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะก็ยังดี สองศูนย์สองศูนย์เก็บให้ได้สามศูนย์เลยนะ เก็บให้ได้สามศูนย์เลย สามศูนย์ เก็บให้ได้สามศูนย์
ขอของหน่อย
แล้วเกมหน้าก็จบเลย โอเคไหม เกมเกมหน้าเอาแบบจบไปเลย สามศูนย์สี่ศูนย์ โอเคไหม ระวังระวัง ระวังระวัง ระวังระวังระวัง ซ้ายไม่มี อยู่ข้างบน บนตัว บนตัว อยู่นี่ไม่มี ไม่มีแล้ว ฝั่งนู้น ไม่มี ฝั่งนี้ไม่เจอ อ่าม่วงล้มไปแล้ว ม่วงล้มไปแล้ว อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง ชมพู่ชมพู่ยิงให้หน่อยนั่นชมพู่ชมพู่ยิงให้แน่นั่น อุ้ยตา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 ยแม่งแม่งข้างหลัง สองตัว อืมเลย อยู่บนบ้านแน่เลย เชี่ย ชมพู่ ยิงให้กูแน่นี่มันยืนอยู่นี่มันยืนอยู่นี่เห็นบ่นี่ มันยืนอยู่นี่ แม่ง อืม มาแล้ว เหลือตัวเดียว ชมพู่มึง อืมอืมอืม นั่นมันแล่นออกมาแล้วนะ แล่นออกมาแล้ว มันแล่นออกมาแล้วมันแล่นออกมาแล้วนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ ทางขวาทางขวาน่ะเห็นบ่น่ะ ทางขวาน่ะ เออนั่นล่ะ แล่นออกไปแล้วมันแล่นออกไปแล้วพุ่น แล่นออกไปแล้ว เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วทั้งพุ่นทั้งพุ่น อยู่หลังบ้านน่ะนะอยู่หลังบ้านนะ อยู่หลังบ้าน นั่นแหละนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละบ้านน่ะ นั่งลงนั่งลง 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 เออ นั่นละไปแล้วไปแล้ว สองป๊อปแปะเปลี่ยนเป็นสองป๊อปแปะ โอ้ย เอ็ม สิบสี่ โอ้ย จัดไปจัดไป สู้เขาได้บ่นั่นตายเก่งมากเพื่อน เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เก่งเก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว แบบนี้เก็บเลยนะ เก็บเลยนะ เอาให้แบบจบเกมไปเลยนะ อย่าให้แบบ
ขอของหน่อย
ต้องมี สามหนึ่งสามสองสามสามสี่สามเนี่ยไม่เอานะ แมตช์เดียวเก็บไปเลย เก็บไปเลย เก็บจบไปเลย จบ
ขอของหน่อย
จบไปเลย เข้าใจไหม ไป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  go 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 ระวังระวังระวัง ไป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 มันจะไม่ยิงใส่เจ้าของกันเนี่ยไปไหมไปไหมไปไปไปเลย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 อยู่ไหมน่ะใส่ล่ะอยู่ใส่มันอยู่ใส่นะอยู่ข้างอยู่ข้างบนอยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนในบ้านในบ้านอยู่ในบ้านตายไปมึงตายไปไอ้สัตว์ชมพู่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 ยิงมันชมพู่ชมพู่ไปใส่ล่ะมันตายหรอบ่ยังตัวยังเต็มหลอดอยู่คนอื่นเขาตายกันสิเหมือนเหรอชมพู่มึงจะใส่นะเอามึงมาจังไหนตายไปมึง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 เชี่ยไหลตูดใครมาไหลตูดกูแม่งไงสองหนึ่งสู้ได้ไหมเนี่ยสู้สองหนึ่งสู้ได้ไหวไหมไหวไหมนะสองหนึ่งอะเชียร์สามหนึ่งซ้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีโอกาสอีกสามครั้งเรามีโอกาสอีกสามครั้งมีโอกาสอีกสามครั้งเอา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 ด่านนี้ต้องใช้ไอ้นี่
ขอของหน่อย
ไอ้นี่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 นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ขอของหน่อย
แล้วก็อัปเกรดสกาซะอัปเกรดสกาอัปเกรดสกาต้องเก็บให้หมดนะสกาไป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 ดูไหมนะไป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 เร็วๆมันมันมีมันมันมีมันหลบไปไปไปตาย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 ไปตายไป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 แม่งขึ้นมาใกล้ใกล้ไกลไกลนู่นไกลไกลนู่นยิงไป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 อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละอยู่ใส่ละหาบปปโตตายหนึ่งแล้วตายสองผมสองอยู่บันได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  ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน ยิงมันไปยิงมัน ยิงมัน ยิงมันยิงมัน ม่วงล้มแล้ว สองสอง อยู่ข้างบนหนึ่ง สอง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  เชี่ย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 ตายไป ล้มแล้ว มันล้มแล้วล้มแล้ว เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ตายไป ซาชนะ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอด ไปไปโดดร่มไปโดดร่ม เพื่อนไปโดดร่มไป ไปโดดร่มกับกูไหม ไปไปโดดร่มไปโดดร่มกันไป ไปเพื่อนไปโดดร่มโดดร่มโดดร่ม ไปโดดร่มนะ โอเคเปล่าไปโดดร่มกัน ชวนใครมาก็ไม่มีใครมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร โดดเดียวเดียวดาย กลางแมปไหนนี่ กลางแมปนี้แหละ ไม่ใช่แมปไหนหรอก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
แมปนี้แหละ
สู้อย่างมีสไตล์
จะลงไหนดี ไปลงนู่นดีกว่า ที่เก่าเวลาเดิม ที่ตีนเลอะๆตีนเลอะๆโคลนมันเยอะเลยตีนเลอะ ไปไปไป ไหนดูสิ ดูดิมีคนเท่าไหร่ มีคนเยอะไหม มีคนอยู่เท่าไหร่นะอยู่เท่าไหร่นะ ไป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 โดดดีกว่า เท่าไหร่ก็ช่างแม่ง ถึงเวลา เก็บให้เยอะที่สุด ไม่งั้นก็เก็บให้น้อยที่สุดคือตัวเดียวชนะ ทำยังไงก็ได้เก็บที่ตัวเดียวชนะไปเลย ใช่ไหม ไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้เก็บตัวเดียววิ่งทั้งแมปเก็บของ ซื้อของเล่นวิ่งเล่นไป ขอให้ชนะพอ เขาไม่ได้บอกเลยว่าต้องเอ่อ ยิงเยอะแล้วจะชนะไม่เกี่ยวยิงตัวเดียวชนะก็โอเคละ ยิงได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ อย่าบอกมาบ่น ยิงแต่บอทยิงแต่บอทโอ้ทำไมยิงบอทมันจะชนะบอ ขอให้ตัวเดียวชนะเขาไม่แบบเออ เฉพาะคนชนะนะ ไม่ใช่ที่ไหน ไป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  วิ่งไปแล้วช่างแม่ง ปล่อยมันไป ยิงยิงไล่เฉยๆก็พอหนูหนูวิ่งไปนู่นแล้วแม่งวิ่งไปทำไมอ่ะ วิ่งไปแบบ โดดทะเลหรือเปล่า วิ่งไปโดดเลหรือเปล่า วิ่งไปโดดเลหรือเปล่า มามาแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว วิ่งกลับมาแล้ว เอา เอานี่กันหน่อย ไหนล่ะ แม่งช่างแม่งไปไปไป ตกทะเลตายแล้วมึงปะเนี่ย ไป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  สนใจ เอานี่หน่อยเงิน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 มันนี่มันนี่นี่นี่เชี่ย ไปยืนหลบกับพลังกำแพง ยิงไปตาย ตายแล้วมึงสมหน้า ไหนเอาของมาโดดิ มีเหี้ยอะไรบ้าง เอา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  สองป๊อกแป๊ก เอาไม่เอาดีกว่าเล่นสองเจ็ดดีกว่า อืมเอานี่ดีกว่า ฟาร์มาดขี้เกียจกด ขี้เกียจกดย้ำย้ำ มันนี่มันนี่ เงินมันนี่มันนี่ เงินมันนี่มันนี่ ของเหลืองเอา เอายังไม่ได้เปลี่ยนวะ มันใช้ฟาร์มาเดี๋ยวบ่ ว่าเปลี่ยนแล้ว เออช่างมันเถอะใช่ไป ฟาร์มาก็โอเค แต่ต้องตกกดย้ำกดย้ำ กดย้ำหน่อย เนี่ยต้องกดย้ำย้ำกดย้ำย้ำกดย้ำย้ำ กดย้ำย้ำเพราะว่าออกที่สามเม็ดกดย้ำย้ำ หายวิ่งไปไหนมันวิ่งไปไหนนะ ตายไป
Double kill.
แม่ง ต้องกดย้ำย้ำ ฟ้าหมาดฟ้าหมาดเนี่ยต้องกดย้ำย้ำ กดอันนี้ไม่ได้ กดค้างไม่ได้กดค้างแม่งไม่ติดออกสามเม็ด เอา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  เอาสิเอาสิเอาสิ เอาเอาเอา ซ่อมเกาะก่อน ไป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  โอ้แป๊บเดียวเหลือยี่สิบเก้าตัวแม่งมีคนแน่เลย คนเยอะเลย สงสัยคนเยอะแม่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียวยี่สิบเก้าตัวแล้ว ยี่สิบแปด แม่ง กูยังกูได้ยิงไปสองตัวเอง แม่งล่อกันสนั่นหวั่นไหวแล้วกินเห็ดเข็มทองกัน เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง ไหนดูซิมีอะไร ไม่ไม่มี ไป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  ไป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 มันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่ ไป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  ตายไปมึงตายไป ตายไปตายไป ตายไปตายไป
Triple kill.
เก็บไปสาม เก็บไปสามแล้ว ไหนดูซิมีอะไรให้ใช้บ้าง มีอะไรให้โดงมานี่ กระสุนกระสุนกระสุนเอาเอาเอาไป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  ใช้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 กระสุนกระสุนต้องใช้ เชี่ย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 ใครยิง ใครยิงกู ใครยิง สัตว์ตายไป ตายไป ตายไป
Quadra kill.
แม่ง ไหนมาดูดิ มาดูดิมีอะไร กระสุนเอา กระสุนกระสุนเอา กระสุนกระสุน กระสุนต้องใช้ ยาต้องใช้ ต้องเอาไว้ก่อนยา มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี เอาเอาเอาซื้อซื้อสิ ซื้อซื้อซื้อ ชิปอัปเกรดเอานี่ เอาของฟรีก่อนเอานี่ด้วย ของฟรีของฟรี ไก่ฟรี ระเบิดเอา อืมไปไปไป อืม สาม สามแล้ว นี่ฟาดฟาดแม่ง ฟาดเลยฟาดเลย ไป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  ไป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  ไปหา หา airdrop เอาหาหา airdrop เอาเกาะซีเอาเกาะซี ต้องมีเกาะซีนะ ไม่งั้นไม่ไหว สู้เขาไม่ได้ ไดโนเสาร์ข้ามน้ำมันมาแล้วดึงดึง ดึงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า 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 ไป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 เอาเกาะเอาเกาะเอาเกาะเอาปืน ไม่มีปืนกูเอาเกาะโอ๊ยเหลือสิบสามตัว แม่ง ยิงไปได้แค่สองสี่ตัวเอง แม่งวงก็ยังไม่ได้บีบ แม่ง เล่นกูซะแล้ว เล่นกูซะแล้ว เล่นกูซะแล้วเล่นกูเสียแล้ว คนเยอะแน่นอน คนเยอะเยอะ คนแยะแยะ ยังไงก็สู้ยังไงก็สู้ ยังไงก็สู้กระดูบิน สิบสองตัว ดูซิมีไหมมีไหม มีไหม มีไหมมีของดีอะไรให้ล่อมั้ง เร็วๆเกาะสีนี่เร็วๆหน่อยเกาะสีเกาะสี ไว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  ไวไวไว เกาะสี เกาะสี แม่โอ้ยชี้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 เกือบตาย เชี่ย คนนะเนี่ย แม่ง ยิงลงมาเป็นสายเลยแม่งเหี้ย อยู่ไหนน่ะ อยู่ไหนน่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยระเบิดมาแล้ว ระเบิดมาแล้วด้วย ระเบิดมาแล้วด้วยเชี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน ตายตายไปตายไปสัตว์สัตว์สัตว์ ระเบิดด้วยไอ้เชี่ย ตายไป ตายไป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  อืมระเบิด ตายใครยิงกู ไม่มี ไม่มีนะโดนระเบิดนะตะกี้นะ แม่ง เชี่ยมึงใช้อะไรยิงกูตะกี้ แมง มันใช้อะไรยิงกูตะกี้เอาเอาเอาก่อน เอาก่อน เอายาเอาระเบิดไปก่อน กระสุนด้วย โอ้ยเอาสไนยิง ถึงว่าดิ เชี่ย เกือบตาย ดีนะได้เกาะสีช่วยไว้ ไม่งั้นไม่รอด เชี่ย โอ้โห วี เอส เอส อื้อหือ ถึงว่าดิเห็นมาเป็นสายเลยเฮีย แม่ง ถ้าไม่ได้เกาะสีหมวกสามนะมึง กูคงโดนดอกเดียวตายอ่ะ คงโดโดนแบบดอกเดียวร่วงอ่ะ แม่ง ตายไป ดีนะมึง ดีเชี่ยเชี่ยตาย ตายไปมึงตายไป ตายไปตายไป ตายไปเชี่ย โอ้โหมึงปืนมันก็แรงนะเนี่ย ปืนมึงแรงนะปืนมึงแรงนะ เหลือแปดตัว ตายไป ล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ เหลือเจ็ดตัว เหลือเจ็ดตัวนู่นนู่นโดดโดดเป็นกบอยู่นู่นโดดเป็นกบอยู่นู่นเห็นไหมนั่น โดดเป็นกบอยู่ฮะ อืม ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ เห็นไหมน่ะ ไปนอนตายใต้ต้น ตอนตายใต้ต้นมะม่วงไปมึง เฝ้ารากมะม่วงไป แม่ง โดดเป็นกบเยอะ มึงแดกกบหรือโดดแดกจิงโจ้มา ฮะ กูแดกก็อดซิลล่ามาเชี่ยเชี่ย คนหรือบอท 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 บอท บอทหรือคน คนหรือบอท เชี่ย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  ไอ้นี่บอทปะ บอทมั้งบอท บอททั้งคู่เลย ไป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 เอาเอา เอาเหลือสี่ตัวเว้ย สี่ตัวสี่ตัว สี่ตัว เอา แม่ง ไม่มีทอกอนด้วยเอาไม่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 เป็นไรเอานี่กัน อันนี้ก็ได้ ไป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  go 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 ชาวเดอะกูเข้าวงไป สองตัว อ้าว เหลือสองตัวนี่มาหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งแล้ว เอ้าตายวงเหรอ แม่งตายวงเหรอ มึงตายวงใช่ไหม หรือไอ้นี่ยิงไอ้นี่ยิงเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไอ้นี่บอท เอ้า ชนะเสย สุดท้ายมึงตายวงใช่ไหม ไอ้กูมากูมาแบบเก็บบอท เอาอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับ เม้มด่าเม้มชมก็ยังดีขอบคุณครับ
A hero's in action twenty-four seven.